สวัสดีทุกคนครับเปิดช่วงใหม่ซีรีส์ใหม่นะครับ
น่าจะเปิดแล้วแหละ
ROV สุ่มตัวเล่นนะครับผมคือตารางที่อาชนาทำขึ้นมาเนี่ย มันเป็นตัวละครทั้งหมดใน ROV นะครับ ซึ่งมี number อยู่ตามแต่ละตัวนะครับ ซึ่งก็ random ใส่ไปต่างๆนานาเป็น 110 ตัวเลขครับ เราจะใช้เว็บไซต์ random ตัวเลขในการสุ่มเลข1ถึง110นะครับผมได้มา 5 ตัวจากนั้นเดี๋ยวเรามาจัดแจงกันว่าแต่ละคนเนี่ยเล่นตำแหน่งไหนนะก็นี้มีผมมีชนา มีจ่าท่อมมีปอนแล้วก็มีน้องลินอยู่นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะได้เล่นตัวไหนนะ ก็เดี๋ยวเราสุ่มกันก่อนเลยละกันว่า 5 ตัวที่เราจะได้มาในวันนี้เนี่ยมันเป็นตัวอะไรบ้างอ่ะตัวแรกนะครับเลขที่ได้คือ 45 วีร่านะจ๊ะ
มาว่ะ
จ่าชอบเนี่ย
วีร่า
เข้าห้องน้ำก่อนนะแป๊บ
ครับพี่ต้อมรีบๆเข้านะครับตัวที่ 2 คือ 80 นะครับลัมเบอร์
ลำเฮ้อ
เขียนอย่างนี้ไปแล้วกันลัมเบอร์ และตัวที่ 3 ก็คือตัวที่เลข
เออเว้ย
4 ว่ะฉี
สี่
โอฉี
อุ้ยเฮ้ยได้อยู่
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมครบตำแหน่งจัง
แล้วลัมเบอร์
และ
ทำไมมันครบแปลกๆดวงไม่
ตัวที่ 4 ดิที่ 4 93 มอตอส
ทำไมมันเขาแปลกๆวะ93 ทำไมเราถึงแปลกๆอ่ะ
โอ้ขวัญใจจ่าเยอะจังวะ
ตอนนี้จากที่ผมดูเนี่ยขาด carry นะครับเพราะว่ามีวีร่าเป็น
มอตอสวีล่า
mage แล้วมีลัมเบอร์เป็นแทงค์แล้วมีฉีเป็น fighter กึ่งแทงค์แล้วมอทอสก็ fighter กึ่งแทงค์อีกแล้วยังขาด assassin and mage
เออ บอกไปดิว่า
เอ้ย assassin and carry งั้นขอในตัวเดียวกันเลย
ซานิดมา
เอเลนดอร์ไป
ปะ บับ59ข้าวเหนียว
โอ้โหเซเนียล
เซเนียล
แม่งทีมไม่เคยสมบูรณ์จากการสุ่มตัวเลขนี้หรอก EP นี้เป็น EP แรกนะครับสำหรับ ROV สุ่มตัวเล่นนะครับผม EP 1 เลยก็ EP แรกเปิดมาด้วยเนี่ย 5 ตัวนี้แหละที่เราสุ่มมาได้นะครับก็มีวีร่าลัมเบอร์ฉีมอทอสและเซเนียลเดี๋ยวแบ่งตำแหน่งก่อนเลยแล้วกัน
เซเนียลออฟแล้ว
M เลือกมา 1 ตัว
สีครับ
ฉี ฉีป่า
ขี่ฟาร์มง่ายสุดแล้ว
M อ่ะ นะครับชนะเลือกมา 1 ตัว
เซเนียลออฟครับ
เซเนียลชนะนะครับชนะเป็นเซเนียลนะครับ
ถ้ามึงไม่เรียกวีร่าล่ะอีนา
ให้จ่าไปดิ
ให้ไอ้ย่าดิวีร่า
เออยากก็ได้
ปอนเลือกอะไรปอน
ลัมเบอร์
เออได้เมนกูสักทีโมทอส
ดูดิมันดูถูกลัมเบอร์
จ่าเลือกอะไรจ่าระหว่างวิล่ากับมอทอส
โมทอสครับ
เฮ้ยทำไมทุกคนได้ตำแหน่งที่ชื่นชอบจังเลยวะ
จ่าจะมอทอสกลางหรือมอทอสออฟผมยังไงผมต้องเติมไฟ
โมทอสอยู่บ้านครับ
ส่วนผมนะครับก็เป็นวิล่านะครับ mage ของทีมตำแหน่งตามนี้นะทุกคนผมได้เป็นวีร่านะครับส่วนปอนได้เป็นลัมเบอร์เอ็มได้เป็นฉีนะครับมอทอสได้เป็นจ่าทอมและสุดท้ายเซเนียลเป็นชนางั้นเดี๋ยวเราเอาไปเล่นกันเลยแล้วกันนะครับสำหรับสุ่มตัวเล่นก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะลุ่งหรือจะร่วงฝากกดไลค์กดติดตามก่อนรับชมคลิปด้วยนะครับ
แป๊บ
ลินปินเกียวอ่ะ
จริงพี่ทีนี้นี่นะ จ่าก็ไม่เว้นนะ
วีล่าว่ะชุดเดียวแม่งกลับโยมันโลกกูบอกเลยขอ skin แบบเท่ๆ
เออย่าอยู่สบายจ้ะผมบอกเลยโคตรหนาไม่มีใครแตะต้องทั้งนั้น
ตัวแม่งยังหนักยังถึก
ถ้ามึงได้แสดงว่ามึงโง่จัดเลยเว้ย
มันเป็นคอนเทนต์ที่ดีนะไม่ต้องคิดว่าเราจะได้เล่นอะไรให้แม่งเล่นให้ตัว spin แม่งบอกบางทีก็เบื่อ
ก็ลุ้นกับตัวเลยละกัน
ลุ้นกับตัวเลยเนี่ยชอบนักสุ่มดวงเล่น skin ไหนดีวะ skin วิล่าไหนเซ็กซี่วะ
แต่กินน้ำแข็ง
งั้นนะเพื่อน
สโนเฟสติวัลอ่ะเซ็กซี่สุด
Let's go มัน
ขวัญใจคนทำลายแท้งเลยนั่นน่ะไอ้เหี้ย
ก็
เออ
นั่นน่ะถ้าได้ฟรีอ่ะ
ล่อมันให้ตาย
กูเอามันซิก้าตายก่อนนะ
โอ้ยคิวแต่นี่คิว
damage หลักๆไง
หนักกว่า
damage หลักๆคือกูกับไอเอ็มต้อง
หนัก
poke ให้มันตายไม่งั้นแทงแม่งกระจุยแน่นอน
หนักกว่าทีผมไปกลางก็ได้จ้ะ
เอ้ยอะไร
แพ้
อะไรกลางๆนะ
กลางก็วีล่าไง
มึงไม่เห็นวิลล่าเหรอมึงเห็นไหม
เออว่ะวีล่าโทษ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 
แพ้แพ้
ไม่ไอ้ย่ามาบนกับกู
แล้วยังเขาก็
ไปบนก็ได้ไป
ไม่งั้นโดนแครี่อารมณ์เจาะแน่เล่นนั่นน่ะ
มึงต้องเกิดไงเลนบนอ่ะ รีบเกิด
ปอนไม่ออกของซับหรือปอน
อย่าลืมออกของซับครับ
เอาผมลงล่างเหรอวะ
ใช่จ้ะ
ใช่ครับจ้ะ
จ่ามึงรู้เหรอ
นะทำไม
โอ
จ่าต้อง
กูออกของซับ้ไม่ได้
จ่ายเดินมาพอดี
อยู่คนเดียวเงาเงา
โทษโทษ
โดนไป
ใจจ่านั่นดังภูผามันดึงใครวะเราอยู่นิ่งๆจ้ะ <laughs> มันดึงใครวะ
<laughs> กูก็ไม่รู้
มันดึงใครวะ
แก
ยืนอยู่ก็นิ่งๆไง
โอ้ไปหมดทั้งป่า
เล่นแม่งเลย
ไม่เป็นไรเว็บกลาง
รองเท้าเจาะกระมาแล้วครับ
เดี๋ยวปล่อย ไม่ต้องห่วงเลนล่างก็สะอาด <laughs>
ถอยยากสู้ไม่ได้พวกเนี้ย
เอาเว็บไป พี่ไม่ควร
ยา
ถอยแล้วถอยแล้วอะไรครับพี่ไอครับ
เล่นตัว
เอาได้เอาได้ได้ได้
ปอเล่นตัวไหนอ่ะ
ว่าไงครับพี่ไอครับ
สวยยากยืนให้อยู่
ไอปอนเล่นลัมเบอร์พี่
skill ต่อไป
ระวัง
เอาได้เอาได้ต่อไปเลยมันไม่มี ulti เอาเลยคิว
สวย
ได้กูเฉย
ชิวจัดอะครับน้องๆเล่นบนโอ้โหแบบเหมือนเจอแบบเจออะไรที่มันง่ายเกินอะแต่วิลล่านี่มันเล่นแรงแรงที่หมายนั้น skill
ย่าเอาเลยคิว
<laughs> เพิ่งกลับจากบ่อเองตายแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เมียติเมียติเมียติสู้ได้
กูไม่มีอันติอะดิ
เอาเลย มันจะตายมันจะตายอ้าเอามัน
ชี้ตัวหลัง
โอ้ยเหี้ยตัวนั้นมึงวิ่งหนีไม่ได้
สี่
โอ้ได้คิว
มีซับครับตัวที่ไหนมีฮิวมา
สวยอยู่ พยายามให้ย่าเกิดก่อนอ่ะ
ผมออกเกมเลยอะถ้าพี่เอาไปอะ ต้นเกมก็ไม่ได้อะ
อารมณ์เจาะ อารมณ์เจาะ
เมื่อกี้พี่กำลังจะพูดพอดีเลย
แตก วิล่าแม่งโคตรแรงเลยเฮ้ยเลนกลางเลนกลางเลนกลางอารมณ์จ่อมาดิลากขึ้นมาดิ
เมียติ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 มึง stun มันก่อน stun ก่อน
พุ่งไปเลยปอนพุ่งได้เออนั่นแหละเดี๋ยวกูมีเจ้า
อารมณ์เจาะ
จุ่มเจาะ
นั่นแหละสู้กันกับตายยัดแม่ควายมาละ
แตกเดินสายฆ่าคนตอนนี้แล้วคูดาวมันมาไวมากนะ8วิเนี่ยพร้อมใช้กับวันเดอร์แล้วเนี่ยเดินไปถึงมันพอดี 5 4 3
เดี๋ยว late game มันหนักกว่านี้อีกตัวมือ stun มัน stun มัน
2 1
วันเดอร์
สวยมัน
เกือบตายแล้วน่ะล่อมันให้ตายดิ
ปอนพุ่งเลย
ตาย
เฮ้ยฮิวให้ไปลุย
เฮ้ยไม่ถึง
ไม่ทันไม่ทันอย่า
ถอยมา8 วิเดี๋ยวอันติมา 8วิเดี๋ยวอันติมาถ้ามันยังไม่กลับมันตาย
มันเปิด ulti ขนาดนั้นให้น้องเหอะ
พวกมึงสามคนเอามันไม่ลงเนี่ยนะ
เกิดไปพี่ชาย
ไอเนี่ยเอาเตรียมนะ
กระจอกจัดอ่ะ
อารมณ์เจาะมาเลย
ไอ้เหี้ยมันไม่เอาไอ้
เดี๋ยวไปตีป้อมก่อนไม่ต้องออกมา
เฮ้ยมาวันนี้ก่อนไอ้เหี้ยย่าเร็วรีบๆเกิดจะได้รีบทำให้ทีมมีประโยชน์
เขาจะลุมเอ็ม
กูเกิด
ตี
เดี๋ยวพี่ว้าไปน้องชายไม่กลัว
ที่ถอยไปก่อนคือ
พี่มาช่วยเองแล้ว
เอ็มไปไหนอะเอ็มไปไหนอะ
ทำไมกูเหงาจังวะ
พี่ผมไม่ได้ได้คิวผมตีตั้งนาน
เอาดิ
เออ
แตก
ผมท้อเลยอะ
อารมณ์เจาะอารมณ์เจาะ ไอ้เอ็มบอกอะไร
เฮ้ย
ไอ้
วะไอ้
เอามัน
ตัวนี้ได้ตัวนี้ได้
เอ็มเอามันดี
กูยืนแทงได้นานอยู่เอาเลย
ดูดกูมันชอบมันบอกมั่วมั่วเลยอ่ะ
พอถอยก่อนพอละ
อาหลุมจ้อ
ตาย
แตก
อย่าเดินผิดเลนใช่ป่ะ
อะไรต่อเอาจบดิ
นึก เอาให้จบดิ
เดี๋ยว
เอาจบดิ
พี่เกิดมาแล้วอะ
เอาจบดิเอาจบดิ
อย่าเดินผิดเลนอย่าชัดเจนผิดคน
แล้ว ดูเนี่ยน่ะ
เฮ้ยตันทีตันที
เอาเนี่ยอย่างกับไก่ไหมล่ะวันเดอร์
อือ
เฮ้ยมันล้วงกูเนี่ย
อารมณ์เจาะอารมณ์เจาะ
ถึงกางเกงแล้วเนี่ย
กลัวอะไรอ่ะ
ลามไปเสื้อแล้วเนี่ยล้วงเก่งชิบหาย
กลัวอะไรอ่ะกลัวอะไรอ่ะ
อารมณ์เจาะย่าทีเดียวพอ
บับ
ยิงไอ้ยะโอ้โห
กูแทงให้ ทีเดียวทีเดียวไอ้ปอนทุบไปปอนทุบไปปอนทุบไปแล้ว
โอ้โห
หัวใจแห่งรัก
สวย
เอาหัวใจแห่งรักกูไป
เพื่อความหิวของมึงไอ้เหี้ยพากูกลับด้วยสัส
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง2 วิ 2 วิอันติมาอีกแล้วนะมาอีกแล้วอันติ
10วิ 10 วิเดียนตีมา10 วิเดียนตีมา
แอบพุ่มดิแอบพุ่ม
แก๊งเราเนี่ย
แอบพุ่มเนี้ยรับรองพุ่มเนี้ยพุ่มเนี้ยทำเหมือนหนีเนี่ยทำเหมือนหนีเนี่ยแต่ว่า
เออ มาแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอันตีมาแล้วอันตีมาแล้ว
ทำเหมือน มันรักกูไอ้ตัวเนี้ย ไอ้เก๊กอะ
ตายแน่เลยว่ะดูทรงแล้วเพื่อนปอน
มันหน้ามึงอยู่นั่นนะ
ไม่ตาย ไม่รู้หรอกมันเอ๋
มาละ5,300พร้อมฆ่าคนไอเนี้ยไอตัวเนี้ยมันจี๊ดจัด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเล่นร่อนโคตรเอาแล้วจ่ากูโคตรเอาเลยเฮ้ย
ฉี่มันโดนแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเอาเลยเอาลุมเจาะเอาลุมเจาะ
โดนไปหัวใจแห่งรักตามไปถึงนู่นอะเมื่อกี้มันเข้ากันเฉยไอ้ตี้ดี เล่นง่ายกว่าทุกตาที่เล่นแบบดีๆอีก
ได้ไงวะ
เอาละมาแล้วไอ้ตัวนี้มันรักกูมัน
เฮ้ย จ่าเอาป้อมจ่าเอาป้อมนั้นมันอยู่นี่หมดเลยปิดน้องปิดน้องสวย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 
อันตีรูท รูทรูท
มีแรงฆ่าได้ไงวะเนี่ย
เอามา
หัวใจแห่งรัก
กูไม่เคยได้เลย
หัวใจแห่งรักได้ไงจ๊ะ
<laughs> คิวกูอยู่ไหน
ทีมเราเนี่ยแม่งเน้นถึกและเลี้ยงตัวเดียวที่แรงอยู่
เลี้ยงนกไงเอ้ยไม่ใช่ดิเลี้ยงค้างคาวหัวใจแห่งรัก
โห
แวบ
บอก
ตัวเนี้ย บอกแล้วว่าตัวนั้นอะไก่เลย ตัว
เฮ้ยฮิว
ไม่งั้นมึงตายไปจ
หัวใจแห่งรัก
เที่ยวเวลา
๋าฮิ วแม่จ๋าตายด้วย
จ่าล่อเสียดฉิวไอ้จ่าว่าจะตายแล้วตอนแรก
กดฮิวไว้ด้วยเมื่อกี้
เลือดเห็นช่องแล้ว
เฮ้ยเลนกลางไอตัวนี้แหละมันทำจ่าเรา
เอามันเพื่อน
อันตีมาแล้ว
อารมณ์เจาะอารมณ์เจาะ
สวยเพื่อนโอ้
อารมณ์ 12 คิวเลยเว้ย
คิวไปโหลนึงเลย
กูบอกแล้วว่าเลี้ยงดีเลี้ยงดี
ตัวมัน cooldown skill เร็วเกินแล้วถ้ามีคนมาแทงมาอะไรให้อย่างเงี้ยมันเล่นแบบเดินชนเลยไง
นี่แหละที่เขาบอกแบบนี้ไงมังกรเล็กสำคัญมึงจะมาฆ่าเพื่อนกูได้ไงในเมื่อพวกกูอารมณ์โจ๊กกันอยู่
ตีป้อมอยู่ตีป้อมอยู่เอาป้อมก่อนเฮ้ยเอาป้อมก่อนเอาป้อมก่อน
ช่วยกันซวยป้อมหน่อย
โหตีป้อมไม่โคตรเบาเลยแต่ละตัว
เน้นตีนานๆเฮ้ยป้อมมันหมดแล้วว่ะพวกตัว
โลนมาแล้วโลนมาแล้วตอนนี้อโลนมาแล้ว10
ป้อมมันหมดแล้ว
นาที
เอาตรงๆทีมเราไม่มีตัวตีป้อมป้อมมาแตกหมดได้ไงวะ
ปึ้มตายตาย
มาแล้วโดดมา
ตาย
จ่าเกินไปถิ่นเขา
แล้ว
วุ้มตายตายถอยมาก่อนถอยมาก่อน
ทีมเราหนากลัวอะไรวะทีมเราหนากลัวอะไรวะสิบตัวเราหนากลัวอะไรวะ
เดี๋ยวนะ 10 นาทีชนะ มึงแต่ละตัวมึง
อันติวุ้มวุ้ม
กำดาวหน่อยกูแทง
วุ้ม
ป้อมขนาดป้อม
ป้อมอย่าเพิ่งถอยกันมาดี
กูรีเลือดเอาจริง
วันเดอร์มาวันเดอร์มา
กู
รูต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 ูจะไปไหน
ไปไหนล่ะมึงอ่ะ
นี่มึงดูป้อมเขาดิ
จะไปไหน
นี่ป้อมเขานะเมื่อกี้ที่มึงตีกันอยู่เนี่ย
แล้ว ป้อมตีอยู่ฟัง
อันติมาอีกแล้วอันติมาอีกแล้ว
ย่าเอาหน่อยเพื่อน
รูท
เฮ้ยมีฮิวมีฮิวอย่าได้กลับอย่าได้กลับ
เดี๋ยวมีฮิวเดี๋ยวแทงให้ถ้ามีฮิวเดี๋ยวแทงให้
stun มา stun มา stun
ต่อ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 ไอ้ต่อไอ้เหี้ยในป้อมเขา
รูด ulti มา ulti มา ulti มา
เหมือนแม่งไปทรมานเขาอะไอเวร
ทุกคนครับก็ ROV สุ่มฮีโร่นะครับสำหรับ EP แรกก็จบไปได้ด้วยดีนะครับสุ่มตัวได้แบบค่อนข้างที่จะแบบไปแหลมไปแหลมแต่ก็ชนะมาได้อย่างขาดลอยแบบขาดเลยจริงๆอ่ะ26-3 นะถ้าใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์ด้วยละกันสำหรับ EP นี้อาจจะไม่ให้ทุกคนคอมเมนต์แบบว่าให้เล่นทีมไหนนะเพราะว่าเราต้องกดสุ่มกันเองในเว็บนะครับผมถ้าใครชอบเกี่ยวกับ ROV สุ่มตัวเล่นนะครับก็กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์บอกกันได้นะเดี๋ยวจะได้ทำให้ดูอีกเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่ทำได้ตลอดอยู่แล้วเพราะว่ามันสุ่มตัวง่ายๆนะทุกคนก็แค่เข้ามาสุ่มแล้วเอาไปเล่นก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยละกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็ฝากติดตามช่องจ่าท่อมเกมโอเวอร์ด้วยนะครับจ่าท่อมภาษาไทยเกมโอเวอร์ภาษาอังกฤษใน YouTube
ครับผม
ไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย